สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข่าวสารฟุตบอล วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่แฟนปืนใหญ่รอคอยเลย arsenal เอ่อ ใกล้มาก ๆ แล้วครับที่จะปิดดีล viktor gyokeres กองหน้าฟอร์มฮอตจาก sporting ลิสบอน ข้อมูลหลักๆ วันนี้เราเอามาจาก Sky Sport นะครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาลงลึกกันเรื่องรายละเอียดของดีลนี้กันว่าแบบค่าตัวจริง ๆ มันเท่าไหร่ มีส่วนเสริมอะไรบ้าง แล้วทำไมดีลนี้ถึงสำคัญกับ arsenal มาก ๆ ในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็เอ่อเส้นทางอาชีพของนักเตะสวีเดนคนนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆว่า เออ ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไง แล้วดีลนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้าง เริ่มที่ค่าตัวก่อนเลยไหมครับ ข่าวจาก Sky Sport บอกว่า ตกลงกันเบื้องต้นแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับเกียวเคเรส เอ่อ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่อง add-ons ที่กำลังคุยกันอยู่ ซึ่งเอ่อมูลค่าตรงนี้อาจจะบวกเพิ่มไปได้อีกถึง แปดจุดหก ล้านปอนด์เลยนะ แต่จุดที่น่าสนใจที่แบบทำให้ดีลมันเดินหน้าเร็วขึ้นเนี่ย ว่ากันว่ามาจากเอเจนต์ของนักเตะเองเลย ที่ยอมลดค่าคอมมิชชั่นตัวเองลง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เอ่อจำนวนเงินการันตีที่ arsenal ต้องจ่ายจริง ๆ เนี่ย มันน้อยลง โดยที่ทาง sporting ก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการหาทางออกที่ win-win เหมือนกัน
โห แสดงว่าทุกฝ่ายก็คงอยากให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ จัง ๆ นะครับ ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีข่าวกับเบนจามินเชสโก้แวบ ๆ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีข่าวอยู่พักหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเกียวเคเรสเนี่ยแหละ คือเป้าหมายหลักมาตลอด
ขนาดแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวว่าเคยลองแบบทาบถามผ่านคนกลางด้วยนะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
อืม แล้วก็ยังมีประเด็นก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ที่ประธาน sporting เคยออกมาปฏิเสธข่าวแบบสัญญาใจอะไรทำนองนั้นที่จะยอมปล่อยในราคาที่ต่ำกว่านี้หน่อยประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์รวม add-on ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการเจรจา เอ่อ ก็น่าจะเข้มข้นพอสมควรเลย แต่สุดท้ายก็เหมือนจะหาจุดที่ลงตัวกันได้แล้ว
เยี่ยมเลยครับ พอพูดถึงเหตุผลที่ arsenal ยอมทุ่มขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องย้อนไปดูที่ผลงานเขาเลย คือย้ายจากโคเวนทรีไป sporting ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นค่าตัวยังแค่ราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์เองมั้งครับ
ค่ะ แล้วดูสิคะ สองฤดูกาลกับ sporting ลงเล่นไป ร้อยสอง นัด ยิงไปเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเจ็ด ประตูค่ะ
โอ้โห เกือบนัดละลูกเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี่คือแบบไม่ธรรมดาจริง ๆ โดยเฉพาะซีซั่นล่าสุด สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า เนี่ย ลงไป ห้าสิบสอง นัด กดไปตั้ง ห้าสิบสี่ ประตูแน่ รวมทุกรายการเลยนะคะ
โหดมาก
แล้วที่สำคัญมีเกมที่กดแฮตทริกใส่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่า เขาเล่นในเกมใหญ่ ๆ ได้ รับความกดดันได้
แน่นอนเลยครับ ผลงานแบบนี้แหละที่ทำให้ sporting คว้าดับเบิลแชมป์ในโปรตุเกสได้ ทั้งแชมป์ลีกทั้งบอลถ้วย
ค่ะ การยิงประตูได้สม่ำเสมอแบบนี้โดยเฉพาะในเกมสำคัญสำคัญเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ arsenal มองหาอยู่ เพื่อจะมายกระดับทีมไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ใช่เลยครับ
การย้ายมา arsenal ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาอังกฤษอีกครั้งของเขาเลยนะคะ หลังจากที่เอ่อเคยอยู่กับไบรตันมาก่อนจำได้ไหมคะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบแปด นู่นเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่จำได้ครับ แต่ตอนนั้นเหมือนโอกาสลงเล่นจะน้อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ น้อยมากแล้วก็โดนปล่อยยืมตัวไปหลายที่เหมือนกัน มีไปเซนต์เปาลีที่เยอรมัน แล้วก็กลับมาอังกฤษกับสวอนซีซิตี้
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ ก็คือตอนไป Coventry City นี่แหละ เริ่มจากยืมตัวก่อนแล้วค่อยซื้อขาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วสองฤดูกาลครึ่งกับโคเวนทรีในแชมเปี้ยนชิพนี่แหละ ที่ฟอร์มเขาระเบิดจริง ๆ ยิงไป สี่สิบสาม ประตู
ตรงนี้เองสินะครับที่ทำให้กราฟชีวิตค้าแข้งเขาพุ่งขึ้นมาเลย
มันน่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มมูลค่าของตัวนักเตะ คือตอนย้ายขาดจากไบรตันไปโคเวนทรีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เว็บ Transfermarkt ประเมินค่าตัวเขาไว้ไม่ถึง หนึ่ง ล้านปอนด์เลยนะคะ มันเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาก ๆ ในเวลาแค่ สองถึงสาม ปีเอง
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เรียกว่าเป็นนักเตะที่แบบอาจจะไม่ได้เด่นแต่เด็กแต่มาพัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดดในช่วงหลัง หรือที่เขาเรียกว่า late bloomer จนกลายเป็นกองหน้าที่ทีมใหญ่ทั่วยุโรปต้องการตัว
ใช่เลยค่ะ แล้ว sporting นี่ก็คือเตรียมรับกำไรมหาศาลเลย ถ้าเทียบกับตอนที่ซื้อมาจากโคเวนทรีแค่ ยี่สิบ ล้าน
ครับผม
สรุปแล้วดีลนี้มันก็น่าสนใจในหลายมุมเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือมันสะท้อนความพยายามของ arsenal จริง ๆ ที่จะหากองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้มาปิดจุดอ่อนของทีมให้ได้
ครับ
และอย่างที่สองมันก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ของตัวเคียวเคเรสเอง จากนักเตะที่เคยถูกมองข้าม สู่ดาวยิงระดับท็อป ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในลีกโปรตุเกส ผลงานตรงนั้นมันเป็นเครื่องการันตีชั้นดีเลยค่ะ
จริงครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ทิ้งคำคนสำคัญไว้เหมือนกันนะ ว่าการกลับมาอังกฤษครั้งนี้ในลีกที่โหดหินอย่าง premier league กับทีมใหญ่อย่าง arsenal ที่ความคาดหวังความกดดันมันสูงกว่าเดิมเยอะมากๆ
อืม ใช่ค่ะ
เขาจะยังรักษามาตรฐานการยิงประตูแบบถล่มทลายแบบนี้ไว้ได้หรือเปล่า อันนี้แหละครับ คือบทพิสูจน์ของจริงที่ผมว่าแฟนบอลทั่วโลกคงจับตามองกันเยอะมากๆเลยครับ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนในสีเสื้อ arsenal